สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel AJTong Karma Tarot นะครับ เข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือนครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม การทำนายนี้นะครับสามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ท่านใดที่ทราบดาวจันทร์ดาวอาทิตย์นะครับ สถิตอยู่ในดวงของตัวเองนะครับ ก็สามารถฟังได้เช่นเดียวกัน สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับผม เพื่อความแม่นยำที่มากที่สุดนะครับ ฟังทั้งสองอันเลยก็ได้นะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ การทำนายนี้จะพูดทั้งการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพของท่าน และมีเกร็ดการทำบุญให้กับท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยท่านที่ผ่านมานะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เรามาฟังคลิปประจำเดือนนี้กันเลยดีกว่าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมภ์ฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ ราศีกุมภ์ประจำเดือนเอ่อ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ โอเค อธิษฐานไปพร้อมๆกัน ชาวลัคนาราศีกุมภ์ใบแรก แฮงแมนเลยนะครับ ใบที่สอง The Moon Nine of Swords เก้าดาบนะครับ The High Priestess Princess of Wands นะฮะ หรือ Page of Wands Nine of Pentacles Five of Cups ช่วงนี้แลดูเครียดนะ และสุดท้าย Four of Swords นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ผมมองว่าเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะเครียดวิตกกังวลกับสภาวะอะไรรอบตัวค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะไหนจะเรื่องงาน เรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องการเงินการใช้ชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะ มีอะไรหลาย ๆ อย่างประเดประดังเข้ามามากอยู่พอสมควรนะครับ พยายามใจเย็น ๆ ในการแก้ไขปัญหานิดนึงนะครับ สิ่งที่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าอึดอัดใจกำลังเครียดกำลังวิตกอยู่นะครับ มันจะค่อยๆดีขึ้นนะ ผมต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าจะค่อยๆดีขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาตัวเองให้ จมปลักหรือว่าคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องเก่าๆ เรื่องกับอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมันยิ่งทำให้เครียดมากขึ้นนะครับ พยายามหลีกเลี่ยง เอาตัวเองไปอยู่ในทางที่เป็น positive energy เยอะๆนะครับ เพราะว่าแลดูแล้วเนี่ยช่วงนี้คุณเครียดแล้วก็นอนหลับยาก หลับไปก็พักผ่อนไม่เพียงพอค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ แล้วก็จงระมัดระวังในส่วนของเรื่องที่ คุณปกปิด เรื่องที่คุณไม่อยากจะบอกใครเนี่ยคุณควรที่จะเก็บให้มันนิ่งให้มันเงียบจริงๆจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าผมมองว่าถ้าคุณมีการเปิดเผยหรือว่ามีการบอกกล่าวอะไรบางอย่างกับใครไปเนี่ยความลับของคุณจะถูกรั่วไหลไปในเชิงที่ไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่นะครับ สิ่งต่างๆนะช่วงนี้ผมมองว่าคุณค่อนข้างที่จะ ต้องระวังแล้วก็ความเสี่ยงในส่วนของพวกโรคซึมเศร้าซึ่งช่วงนี้เป็นกันเยอะนะครับเพราะมันมีสภาวะความเครียดอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างที่จะมากมายหลายอย่างนั่นแหละนะฮะ สู้ๆแล้วกันนะครับในส่วนของเรื่องงานก็ผมมองว่ายังพอที่จะดิ้นรนยังสู้ได้นะครับแม้ว่าจะบางท่านบางทีอาจจะต้องหิ้วหิ้วงานเนี่ยเอากลับมาทำในช่วงเวลาดึกๆค่ำคืนอยู่บ้างในบางครั้งนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ในส่วนของเรื่องเอ่อ เอาคำที่คุณได้มาเป็นเงินเดือนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังส่งผลให้กับคุณค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับผม ช่วงนี้ค่าใช้เออลืมไปขอโทษทีเป็นในส่วนของคนที่ตกงานอยู่กำลังหางานอยู่เนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องพยายามหาไปก่อนนะครับอาจจะยังไม่ใช่ช่วงโอกาสที่เหมาะสักเท่าไหร่หรือว่าถ้าได้งานเนี่ยก็คือเหมือนทำเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวประเดี๋ยวประดาวไปก่อนแล้วก็เอ่อเพื่อเอาเงินมาจุนเจืออะไรอย่างนี้นะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆแบบหาลู่ทางที่มันดีกว่านี้ไปจะดีกว่านะครับแล้วก็ใครที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเงียบๆเหงาๆซึมเศร้าหน่อยนะฮะแต่ว่าถ้าคุณหาลูกค้าที่มาจากทางไกลได้เนี่ยมันจะสามารถมาต่อยอดในส่วนของเรื่องการเงินของคุณเนี่ยให้มันดีขึ้นต่อจากนี้ก็ได้นะครับ มาต่อที่เรื่องการเงินกันเลยนะครับ ในส่วนของเรื่องการเงินเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมผมมองว่าน่าจะมีค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นกับภายในบ้านของคุณค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ภายในบ้านชำรุดนะครับ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายที่เป็นเกี่ยวกับลูกๆของคุณนะครับ ถ้าท่านใดที่มีลูกมีบุตรนะฮะ ก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายพวกเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ไหนจะ ประเดประดังด้วยหนี้สินที่คุณมีอยู่ก่อนหน้าอยู่แล้วเนี่ย มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกเครียดวิตกกังวลในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่ายหรือการเงินของคุณอยู่พอสมควรนะครับ ระมัดระวังเรื่องการสเปนเงิน การใช้จ่ายเงินแบบฟุ้งเฟ้อหน่อยละกัน เพราะก่อนหน้าเนี่ยคุณก็ค่อนข้างที่จะใช้จ่ายเก่งอยู่พอตัวเลยล่ะนะครับ เลยมันถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันเลยทำให้เกิดสภาวะเครียดในส่วนของเรื่องการเงินอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่บ้าง พอเห็นใบแจ้งหนี้ทีก็เครียดทีอะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเยอะๆคิดเยอะๆในการจับจ่ายใช้สอยแต่ละทีละกันนะครับในช่วงนี้นะ ต่อมาเป็นในส่วนของเรื่องสุขภาพ สุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยสำหรับเพศหญิงนะครับให้ระมัดระวังในส่วนของมดลูกนะครับประจำเดือนมาเลทนะครับหรือว่าริดสีดวงนะฮะถ้าเพศชายก็ให้ดูในส่วนของพวกอวัยวะเพศต่อมลูกหมากอะไรเหล่านี้ดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้นอนดึกนะฮะนอนไม่หลับระวังในส่วนของเรื่องสภาวะซึมเศร้าเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลนะครับหรือว่าหลับไปแล้วก็ฝันพักผ่อนไม่เพียงพอฝันมัน มันฟุ้งซ่านมากจนเกินไปมันเลยทำให้คุณแบบรู้สึกว่าพอตื่นมาอีกทีหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าเออมันหลับได้แบบไม่ค่อยดีนักอะไรประมาณนั้นนะฮะ ระวังในส่วนของพวกกรดไหลย้อนให้ดีๆนะครับการทานอาหารช่วงค่ำคืนนะครับพวกกรดไหลย้อนโรคเกี่ยวกับพวกทางเดินอาหารนะครับแล้วก็หลอดลมเนี่ยช่วงนี้จะมีปัญหาหรือบางท่านเนี่ยจะมีปัญหาในส่วนของพวกปวดบริเวณหน้าอกไอเยอะๆอย่างเงี้ยครับทำให้เกิดแบบเจ็บบริเวณหน้าอกอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันระวังและดูแลร่างกายตัวเองเยอะๆนะฮะช่วงนี้ฮอร์โมนค่อนข้างที่จะสวิงแล้วก็ไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่นะครับ อุบัติเหตุไม่มีนะฮะเท่าที่มองไม่มียังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังสบายใจได้แต่ก็คือถ้าหลีกเลี่ยงได้เนี่ยอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในสถานที่อโคจรนะครับเหล้า ร้านเหล้าผับบาร์เนี่ยช่วงนี้หลีกเลี่ยงหน่อยบางทีถ้าไปเนี่ยอาจจะแบบมีการสูญเสียเอ่อในส่วนของพวกเงินทองแบบเออ กระเป๋าตังค์หายมือถือหายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีเนี่ยเมาแล้วแบบเอ้ยหยิบตั้งใจผิดอะไรในเชิงแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับระวังของมีค่าของตัวเองเยอะๆนะฮะในช่วงนี้นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของเรื่องความรักกันมากดีกว่าความรักสำหรับคนโสดชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างไรบ้าง กุมยังรู้สึกว่ายังมีความ เอ่อ เจ้าชู้อยู่เนืองๆอยู่นะ ยังมีความกระล่อน ยังมีความปิ้นปล้อนอยู่เล็กๆนะครับ เนื่องจากว่าไอ้ก่อนหน้าเนี่ยความรักของคุณมันอาจจะไม่ได้สุขสมหวัง คุณเลยเหมือนแบบมีปมในใจว่าแบบ เออ พอมีมันไม่ดีแล้วเนี่ย ก็คือแบบ เกเรเจ้าชู้มันเลยไปอย่างนั้นจะดีกว่า ซึ่งไม่ได้ดีนะ ในใจลึกๆตัวคุณเอง คุณยังโหยหา ยัง ยังคิดถึงความสุข ความรักอะไรที่มันมั่นคงอยู่ แต่ณตอนนี้แค่เพียงคุณยังไม่ได้เจอโอกาสอันนั้นเองนะครับ อันนี้เอาใจช่วยนะ ใจเย็นๆนิดนึง แล้วก็ลดความเจ้าชู้ ลดความกระล่อน ปิ้นปล้อนของตัวเองนิดนึงก็จะดีนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของคนที่ สถานะ complicated กันมากดีกว่า คนที่สถานะ complicated เป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้ผมมองว่าคุณมีการแอบทำอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ มีแอบการคบซ้อนหรือมีคุยกับใครเผื่อเลือกหรือทำอะไรบางอย่าง ลับหลังคนรักของคุณหรือเปล่า ระวังไว้ให้ดีๆนะครับ เขาค่อนข้างที่จะหวงห่วงคุณอยู่พอสมควรนะ เอ่อ ระวังในส่วนของเรื่อง เรื่อง relationship เยอะๆละกันนะครับ เพื่อจะคีปความสัมพันธ์ในเชิง ดีๆไว้จะดีกว่านะครับ อ่ะ ต่อมาเป็นในส่วนของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วบ้างจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย คู่ของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่ เอ่อ ดูแลกันค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ช่วยเหลือกันค่อนข้างที่จะโอเค แต่ระมัดระวังในส่วนของเรื่อง เอ่อ เงินที่จะลงทุนนิดนึง บางคู่บางท่านมีแพลนที่อาจจะอยากจะลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อู้ฟู่อย่าง อย่างที่คุณคาดหวังไว้ คืออาจจะต้องเอาเงินไปจมอยู่สักระยะเวลาใหญ่ๆเลยนะฮะ แต่ถามว่ามันก็มีผลประกอบการกลับมาไหม มันก็มีครับ แต่ว่าไม่ได้มากไปอย่างที่คุณตั้งใจคิดไว้ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบุตรของคุณค่อนข้างที่จะมากพอสมควร เตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้เลยครับว่าบัตรเครดิตหรือเงินในกระเป๋าคุณอาจจะมีการฉีกอยู่บ้างนะครับ ต่อมาไปในส่วนของคนที่มี การเลิกลากับคนรักไปแล้วเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ เขาไปแล้วจ้ะ <laughs> เขาไปแล้ว แต่ว่ามันมีวันใดวันหนึ่งที่คุณจะสามารถได้กลับมาคุยกับเขาได้นะครับ ใจลึกๆคุณยังอยากที่จะให้มีลมพัดหวนอยู่นะฮะ แต่ว่าเท่าที่มองดูเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอยู่พอสมควร ยังไม่ได้แบบทันทีทันใดนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเอ่อการตัดสินใจที่ take action ไปแล้วอะครับ มันก็ส่งผลอะไรบางอย่างที่กับการ การเลือกของคุณไปอยู่พอสมควรนะนะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ ถ้าอยากจะได้กลับไปคุยกับเขา ไม่ว่าจะเป็นในฐานะเพื่อนหรืออะไรก็ตามนะครับ ใจเย็นๆแล้วกันนะฮะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของ ไพ่ Oracle กันมาดีกว่า ไพ่ Oracle จะแนะนำในส่วนของความรักของคุณอย่างไรบ้าง อืม นี่ไง ช่วงนี้คุณเจ้าชู้ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องการจีบคนไปทั่วเนี่ย ต้องระวังไว้หน่อยนะครับ แม้ว่าจะแบบเป็นการบริหารเสน่ห์ก็ตามนะ แต่ว่าลดลดความกระล่อนของตัวเองนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้ามีความรักหรือมีคู่ครองเนี่ย พยายามแสดงออกในส่วนของเรื่องความรักให้มากที่สุดนะครับ เพื่อจะแบบทำให้มันมีความหวานความโรแมนติกซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ความรักของคุณเนี่ยพยายามเปิดใจกันนะครับ ให้ทั้งคู่ส่งเสริมพลังบวกให้กับ คู่ของคุณนะครับ มันจะดึงพลังอะไรบางอย่างดีๆในส่วนของเรื่องความรักของคู่คุณนะครับ อ่า ช่วงนี้นะฮะหมั่นหมั่นเอ่อเต็มที่นะครับกับการใช้ชีวิตการทำงานนะครับ คุณก็บอกว่าเฮ้ยเต็มที่ขนาดนี้แล้วไม่ไม่รู้จะเต็มที่ยังไงละ เนื่องจากว่าที่ผมเต็มบอกให้เต็มที่เนี่ย เนื่องจากว่ามันมีคนจับจ้องจับตามองคุณอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือว่าคนรอบข้างเนี่ย บางท่านก็อาจจะประสงค์ดีคืออาจจะจับตาและอยากจะช่วยเหลือ มันก็จะมีอีกกรณีเช่นเดียวกันคือว่าจับตาเนี่ยเพื่อถ้าพูดบ้านๆเลยนะเพื่อเสือก เพื่อแบบเหมือนจับผิดอะไรบางอย่างนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังเนื้อระวังตัวนิดนึงอย่างที่ผมบอกว่าโดยเฉพาะในส่วนของเรื่องความลับเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณไม่อยากจะบอกใครเนี่ยช่วงนี้ต้องระมัดระวังเนื้อระวังตัวให้ดีๆนะครับ หากคนใกล้เนื้อใกล้ตัวที่ โอเคจริงๆถึงค่อยเล่าละกันนะครับ ในส่วนของช่วงนี้มันยังมีเกณฑ์ดีอยู่นะที่แบบเออทำงานแล้วได้ผลลัพธ์ที่ที่เชิงดีๆนะครับ แล้วก็พยายามดิ้นรนแล้วก็พยายามสู้ฟัดในส่วนของเรื่องการงานของคุณให้เต็มที่ที่สุดนะครับ ผลลัพธ์ก็จะออกมาตามสิ่งที่คุณทำนะฮะเอาใจช่วยแล้วกันนะครับ หาโอกาสไปไหว้พรหมไหว้พระไปขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อจะแบบเออ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นดึงพลังบวกให้กับตัวคุณก็ก็ได้เช่นเดียวกันนะนะฮะ เออต่อมามาดูในส่วนของเรื่องเลขนำโชคกันมาดีกว่า เลขนำโชคของชาวลัคนา ราศีกุมมีเลขอะไรบ้างเอ่ย เลขเยอะนะ ตั้งแต่เปิดมาราศีนี้เลขเยอะหน่อย อ่าโอเคจดเลขได้เลยครับ เอ่อมีเลขหนึ่ง มีเลขสาม มีเลขห้า มีเลขหก หนึ่ง สาม ห้า หกนะครับมีเฉียดสองกับเก้ามาหน่อยหนึ่งนะครับลองไปเสี่ยงโชคดูแล้วก็เลขทะเบียนรถของคุณจะนำโชคมาให้นะครับท่านใดที่ขับรถลองมีเลขใน กลุ่มชุดเลขตัวแรกที่ผมบอกคือหนึ่ง สาม ห้า หกเนี่ยนะฮะลองไปเสี่ยงโชคดูนะครับเพื่อจะนำโชคมาให้กับตัวคุณได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ แนะนำในส่วนของเรื่องการทำบุญนิดนึงนะครับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยช่วงนี้หมั่นนะฮะ เติมน้ำมันตะเกียงนะครับถวายหลอดไฟนะครับแล้วก็ ถวาย เทียนก็ได้นะครับช่วงเข้าพรรษาพอดีเนาะก็ถือว่าค่อนข้างดีทำบุญที่มันเกี่ยวข้องกับแสงสว่างได้จะยิ่งดีนะครับแล้วก็หาโอกาสนะครับไปทำบุญเกี่ยวกับพวกเด็กนะครับเด็กพิการเด็กเด็กบ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนนะครับหรือว่าคนที่เขายากไร้จริงๆได้ก็จะยิ่งดีก่อนนอนหาโอกาสนะครับสวดมนต์ไหว้พระนะครับแล้วก็ แผ่เมตตานะครับ ดีๆเลยอะแล้วก็สวด คาถาพระมหาจักรพรรดิก็ได้นะครับหรือว่าคาถาอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายก่อนนอนเนี่ยเอาให้แบบมันโอเคมากที่สุดนะครับก่อนนอนให้หลับด้วยด้วยคุณภาพจริงๆเนี่ยจะยิ่งดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ด้วยเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ